สวัสดีครับ สมาชิก Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิต ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังรับชม จะได้มีแนวทางการดำเนินชีวิต ดวงชะตาชีวิตของท่านในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นเช่นไรก็มาดูตามราศีเกิดลัคนาเกิดแต่ละลัคนาเกิดเลยครับ ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ไปตามลัคนาเกิดในแต่ละลัคนานะครับ ตั้งแต่ลัคนาเกิดสถิตที่ราศีเมษครับ ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีเมษก็จะเริ่มสดใสดีขึ้นครับ เพราะว่าดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์คือเลขสองนี่โคจรมาทับลัคนาเกิดของท่านนะครับ ทับลัคนาเกิดของท่านส่องแสงสว่างให้กับดวงชะตาชีวิตของท่าน ได้ส่งผลอิทธิพลของดวงดาวชะตาชีวิตเริ่มดีขึ้นณวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ถือว่าสดใสดีขึ้น ส่วนเรื่องของดาวคู่หุ้นส่วนดาว การทำธุรกิจก็ตามนะครับในช่วงนี้ครับ แต่ว่ายังอุปสรรคอยู่นะครับ พอดาวพุธก็ดีดาว ดาวพุธก็ดีดาวศุกร์ก็ดีค่อนข้างที่จะฝืดครับ การติดต่อการเจรจาการทำการจดจดที่สัญญาอะไรก็ตามครับ ช่วงนี้ถือว่ายังไม่ราบรื่นดีเท่าที่ควรนะครับ คนที่รอคอยความหวังก็อาจจะ นะไม่ส่งผลประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับ เรื่องอาชีพหน้าที่การงานครับ ที่การงานก็ถือว่ายังทรงตัวอยู่นะครับ ยังทรงตัวดีอยู่นะครับ เรื่องที่การงานส่วนเรื่องของโชคลาภครับ ลาภะโชคลาภช่วงนี้ครับ ณวันที่ สามสิบเอ็ด เริ่มส่งผลในการโชคลาภลาภลอยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านที่เกิดในราศี ราศีเมษนะครับ ถือว่าส่งผลดีครับ เกี่ยวกับตัวเลขเด่นนะครับ เลขเด่นตามดวงก็คือเลขสองครับ เน้นไปที่เลขสองนี่ครับ เน้นไปที่เลขสอง เพราะดาวจันทร์โคจรมาทับลัคนาเกิดของท่านนะครับ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด อิทธิพลของดาวจันทร์ยังไม่ส่องแสงเต็มที่ครับ แต่ถ้าเข้าวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ดาวจันทร์จะส่องแสงส่งเสริมให้ดวงชะตาของท่านราบรื่นดีขึ้นมีโชคมีลาภลอยครับ ตัวเลขก็คือเน้นไปที่เลขสองนะครับ นี่คือตัวเลขเด่นนำโชคนะครับ ส่วนท่านสมาชิกที่เกิดราศี พฤษภนะครับ ท่านสมาชิกที่เกิดราศีพฤษภในช่วงนี้ ถือว่าดาวราหูโคจรมาทับลัคนาเกิดของท่านนะครับ ถือว่าอุปสรรคเกิดขึ้นใหญ่หลวงกับดวงชะตาชีวิตของท่านอยู่นะครับ ยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะครับ ยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควรแต่ดวงชะตาชีวิตก็ยังดาวจันทร์เสียนะครับ ณ วันที่สามสิบเอ็ดดาวจันทร์เสีย จันทร์ไม่ส่องแสง จันทร์ไม่สดใส จันทร์ไม่สว่างในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดการ โชคลาภลอยจะไม่บังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านมากเท่าที่ควรนะครับก็ต้องระวังนะครับเทียบตนเองเลยครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพฤษภนะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินก็ถือว่าการเงินการทองถือว่ายังยังดีอยู่นะครับยังดีอยู่ช่วงนี้สภาพคล่องถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับถือว่ายังมีทุนทรัพย์ยังมีกำลังอยู่นะครับส่วนเรื่องของดาวคู่หุ้นส่วนตกเรือนของลาภะคู่หุ้นส่วนตกเรือนของลาภะ ก็เกี่ยวกับตัวเลขมงคลเลขโชคลาภก็ยังก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับก็ยังเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่อาชีพหน้าที่การงานก็ตามครับอาชีพหน้าที่การงานดาวการงานดาวเสาร์นี่ดาวเสียครับดาวการงานเสียอีกดวงหนึ่งคือดาวราหูโทจันทับลัคนาเกิดยังทรงตัวอยู่นะครับยังทรงตัวอยู่ยังไม่ถึงกับ ส่งผลให้ท่านได้ เรียกว่าอาชีพการงานอาชีพการงานยังส่งผลเลี้ยงตัวของท่านได้อยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับท่านที่เกิดราศีต่อไปครับราศีเมถุนครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีเมถุนณวันที่สามสิบเอ็ดราศีเมถุนดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพุธดาวพุธเกาะกลุ่มกบอยู่กับดาวศุกร์นะครับถือว่ายังส่งผลทิศทางดีครับราศีเมถุนเป็นราศีอีกราศีหนึ่งที่จะมีโชคลาภการเงินการทองบังเกิดขึ้นนะครับลาภลอยจากได้การเงินการทองลาภฟุกฟุกบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับท่านที่เกิดราศีเมถุนครับราศีเมถุนก็ ส่งผลอิทธิพลดีส่วนดาวคู่หุ้นส่วนคือดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะครับเสาร์กับพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของ ราศีธนูราศีตรงข้ามมีส่วนผลดันผลักดันให้ดวงชะตาชีวิตของท่านดีขึ้นนะครับโชคลาภลอยจะบังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหน้าที่การงานครับตอนนี้ปัจจนิมรณสุภกรรมอาชีพการงานก็ส่งผลทิศทางในทางที่ดีส่วนเรื่องลาภะโชคลาภลอยนะครับลาภลอยคือดาวเจ้าเรือนคือดาวดาวอังคารดาวเจ้าเรือนมีดาวจันทร์มาจรโคจรทับอยู่ในตำแหน่งของเรือนลาภะยังส่งเอียผลอิทธิพลให้ท่านที่เกิดราศีเมถุนมีโชคมีลาภนะในโชคมีลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ ตัวเลขเด่นเลขนำโชคก็ในวันที่สามสิบเอ็ดก็คือเกี่ยวกับเลขสองครับเกี่ยวกับเลขสองแล้วก็มาอยู่ที่ตำแหน่งของเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับเลขห้ากับเจ็ดตัวหนึ่งครับอ่าเป็นเลขดาวเล็งครับดาวเล็งกันอยู่นะครับห้ากับเจ็ดครับวันราศีต่อไปครับสมาชิกท่านที่เกิดราศีกรกฎครับราศีกรกฎ ในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับราศีกรกฎดวงชะตาชินค่อนก็ยังทรงตัวดีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องการเงินการทองถือว่ายังส่งผลให้ท่านดวงชะตาชีวิตของท่านได้ มีความสุขมีความราบรื่นสุขสมหวังดีอยู่ครับส่วนเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวนะครับช่วงนี้คือว่ามีค่อนข้างที่จะมีกระทบกระทั่งคำพูดคำจาอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ายังยังยังไม่ถึงกับขั้นแตกแยกหย่าร้างกันนะครับแต่ว่ายัง ในณวันนี้ครับณวันนี้ก็ถือว่าวันที่สามสิบเอ็ดนะวันที่สามสิบเอ็ดตรงกับวันเสาร์นะครับตรงวันเสาร์ดาวคู่ส่วนตกเป็นอรินะครับดาวเสาร์ ตกเป็นอริตกเมื่อตกเป็นอริในที่นี้ก็ส่งผลให้ท่านมีความกระทบกระทั่งในเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวอาจจะเป็นคนอ่าณดวงในช่วงนี้ครับจะคนเดิมคนเก่าคนที่เคยพบปะพูดคุยกันมาก่อนเคยจะย้อนโคจรเข้ามาอาจจะมีความทำความเข้าใจกันเกิดขึ้นในชีวิตความรักชีวิตครอบครัวอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรณวันที่สามสิบเอ็ดนะครับอ่า ดูส่วนเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานดาวจันทร์ดาวจันทร์ส่องแสงหน้าที่การงานก็ส่งผลทิศทางดีส่วนเรื่องของโชคลาภลาภะ ลาภะดาวราหูการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะมีโชคมีลาภนะครับมาดู เลขโชคลาภณวันที่สามสิบเอ็ดครับผมก็จะวิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ดูว่าตัวเลขณวันที่หนึ่งจะเป็นเลขอะไรครับนี่คือท่านที่เกิดราศีกรกฎตัวส่งผลดีนะครับไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะครับราศีต่อไปครับราศีสิงห์ครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีสิงห์ครับราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนคือดาวอาทิตย์ครับตกเรือนสาชะถือว่าตำแหน่งส่งผลทิศทางในทางที่ดีครับเรื่องขุมทรัพย์การเงินการทองสภาพคล่องในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดก็ถือว่าส่งผลทิศทางในทางที่ดีครับการเงินการทองสภาพคล่องถือว่าดีพอสมควรนะครับส่วนเรื่องของชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็เช่นเดียวกันครับชีวิตความรักก็เช่นเดียวกัน ชีวิตครอบครัวอุปสรรคไม่เกิดขึ้นนะครับช่วงนี้เรื่องของชีวิตของท่านก็แฮปปี้นะครับท่านสมาชิกที่เกิดราศีสิงห์ครับราศีสิงห์เรื่องกรรมะอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่และลาภะเรื่องของโชคลาภจากการเงินการทองถือว่าส่งผลทิศทางให้ท่านมีโชคมีลาภเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานมากที่สุดนะครับนี่คือท่านที่เกิดราศีสิงห์ครับราศีต่อไปครับคือราศีกันครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกันราศีกันมีดาวที่โคจรทับลัคนาเกิดอยู่นี่คือดาวเจ้าเรือนคือดาวเกษตรคือดาวพุธครับแล้วก็มีดาวศุกร์ดาวคู่ ดาวคู่ธาตุคู่น้ำนะครับดาวคู่ธาตุกันนะส่งผลอิทธิพลให้ท่านในช่วงนี้ส่งผลทิศทางดวงชะตาชีวิตของราบรื่นสดใสมากครับมีดาวอังคารเล็งอยู่นะครับดาวอังคารเล็งอยู่ส่งผลทิศทางให้ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงนี้ครับส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านมีความสุขมีความโชคดีเรื่องการเงินการทองก็เช่นเดียวครับอิทธิพลของดาวการเงินการทองเช่นเดียวครับในทิศทางดวงการเงินการทองก็ราบรื่นส่งผลทิศทางที่ดีแต่ว่าเรื่องอาชีพหน้าที่การงานเรื่องของคู่หุ้นส่วนนะครับช่วงนี้ความรักสดใสราบรื่นนะครับความสดใสราบรื่นเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานการงานก็ส่งผลในทางที่เกี่ยวกับการธุรกิจการติดต่อการเจรจานะครับในช่วงนี้ถ้าเป็นท่านเป็นที่เป็นทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะบันเทิงการแสดงทุกแขนงทุกสาขาช่วงนี้การเงินทางทองไหลมาเทมาครับการเงินไหลทองเทมาเทมาแต่ท่านที่เป็นนักศิลปะการแสดงต่างๆนะครับช่วงนี้ถือว่างานรับเชิญมีเยอะนะครับมีรับเชิญมีมากช่วงนี้เป็นช่วงที่กอบโกย ผลประโยชน์ของท่านนะครับช่วงนี้อุตสาหะวิริยะให้ดีครับเราอย่าให้ท่านมีความขยันหมั่นเพียรรักษาหน้าที่ตนเองนะครับท่านจะมีความราบรื่นการเงินการทองไหลมาเทมานะครับเป็นช่วงๆนะครับแต่ละคนแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันครับส่วนโชคลาภลอยในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับลาภลอยในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดาวจันทร์เสียครับจันทร์ในที่นี้จันทร์เป็นมรณะตกมรณะอาจจะไม่ส่งผลให้ท่านมีโชคลาภลอยเกี่ยวกับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะไม่มีโชคครับแต่ถ้าซื้อถ้าเอาหน้าที่การงานมากกว่านะครับตัวเลขมงคลกับท่านก็คือเลขสี่หกหกสี่นะครับสี่หกหกสี่แล้วก็สามสี่สี่สาม สามหกหกสามนะครับเกี่ยวกับตัวเลขเด่นนำโชคนะครับนี่คือท่านที่เกิดราศีกันก็ดีพอสมควรนะครับราศีต่อไปคือราศีตุลครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีตุลครับราศีตุลช่วงนี้อุปสรรคใหญ่ครับพอสมควรครับดาวอาทิตย์โคจรทับลัคนาเกิดดาวจันทร์เรือนตกมรณะการเงินการทองสภาพคล่องไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแม้แต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็อาจจะไม่ส่งผลให้ท่านได้รับโชคลาภแต่ดาวจันทร์เล็งลัคนาเกิดท่านอยู่ก็ยังพอมีโอกาสในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภช่วงหยุด ช่วงณวันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดการติดต่อการเจรจาอะไรก็ตามครับจะส่งผลมีช่องทางแสงสว่างเกิดขึ้นให้กับตัวท่านดีพอสมควรนะครับ หรือว่าช่วงช่วงจังหวะดวงดาวชะตาชีวิตจะส่งผลที่ดีผลในทางที่ดีขึ้นโดยชะตาชีวิตของท่านหลังจาก มีอุปสรรคมืดมนมาพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพหน้าที่การงานการเงินนะครับเรื่องชีวิตครอบครัวก็มีปัญหาอยู่นะครับก็ ในในวันที่สามสิบเอ็ดก็จะส่งผลให้ท่านได้รับโชครับลาภบ้างนะครับการติดต่ออ่าการการติดต่อกับคนที่จะ ให้ความประทับความเป็นก็ยังมี ดีขึ้นนะครับเราต้องถ้าดีที่สุดก็ต้องรอให้ดาวศุกร์และดาวพุธสองดวงนี้โคจรมาเข้ามาเจ้าเรือนของเขาครับจะมีโชคเป็นลาภนะครับก็ต้องอยู่ที่ปลายเดือนพฤศจิกายนนั่นแหละครับก็จะส่งผลดีครับราศีต่อไปคือราศีพิจิกครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีพิจิกนะครับในช่วงนี้ครับดาวเจ้าเรือน คือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งดีครับมีดาวราหูเล็งอยู่นะครับระวังนะครับระวังถูกคนต้มคนโกงคนทรยศทนหักหลังครับแต่โชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาชีวิตของท่านพอสมควรครับเพราะโชคลาภลอยจากอาชีพหน้าที่การงานมากกว่าครับเพราะดาวดาวชีวิตคู่ครองความรักนี่ส่วนมากก็คือการทำธุรกิจอะไรก็ตามครับช่วงนี้จะถูกทรยศหักหลังแต่ว่าเรื่องอาชีพหน้าที่การงานนะครับได้ส่งผลให้โชคให้ลาภการติดต่อการเจรจาลาภลอยก็ยังส่งผลบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะไม่ส่งผลเท่าที่ควรนะครับท่านสมาชิกก็ควรเลี่ยงไปนะครับโชคลาภลอยเกิดขึ้นจากหน้าที่การงานมากกว่านะครับท่านสมาชิกที่เกิดราศีพิจิกครับราศีต่อไปคือราศีธนูครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีธนูครับช่วงนี้ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์โคจรอยู่ในตำแหน่งทับลัคนาเกิดท่านอยู่นะครับถือว่าช่วงนี้มีทั้งให้คุณทั้งให้โทษทั้งให้ร้ายนะครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนวิตกกังวลนะครับวิตกกังวลพอสมควรยิ่งในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดแล้วดาวเสาร์ยังเป็นส่งผลอิทธิพลของท่านก็ยังหนักความคิดอยู่นะครับแต่เรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่ทำค้ำจุนช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองก็ดีนะครับก็ดีส่งผลทิศทางดีมากเลยครับช่วงนี้นะครับดาวการเงินการทองได้จากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนเฒ่าคนแก่คนสูงอายุหรือว่าเพื่อนเก่าที่เคยพบ ที่เคยรู้จักกันมาก่อนมา อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคไปนะครับส่วนเรื่องของชีวิตความรักครับชีวิตความรักก็เช่นเดียวครับมีครอบครัวเรื่องของครอบครัวก็สดใสราบรื่นนะครับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานก็เช่นเดียวกันนะครับหน้าที่การงานการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าการติดต่อการเจรจางานด้านศิลปะการบันเทิงต่างๆก็ส่งผลทิศทางให้ท่านได้รับโชคลาภจากหน้าที่การงานครับส่วนดาวลาภะลาภะคือดาวศุกร์อยู่ในของตาม กัมมะครับลาภะดาวศุกร์คือดาวโชคลาภอยู่ในเรือนของกัมมะโชคลาภจากได้จากการที่การงานมากกว่าอย่างอื่นนะครับนี่คือท่านที่เกิดราศีธนูครับราศีต่อไปครับคือราศีมังกรครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีมังกรณวันที่สามสิบเอ็ดคือวันเสาร์ครับ ดาวเจ้าเรือนของราศีมังกรตกมรณะช่วงนี้สุขภาพไม่ดีครับต้องระวังด้วยนะครับสมาชิกทุกท่านครับที่เกิดราศีมังกรสุขภาพของท่านอาจจะมีเรื่องการเงินการทองสภาพคล่องก็ยังไม่ค่อยดีนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรดาวการเงินก็เสียครับดาวการเงินคือดาวเสาร์ตก ตกวินาศถือว่าเสียอยู่รักษาการเงินการทองให้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของชีวิตครอบครัวชีวิตความรักก็ยังดีนะครับยังดียังยังส่งผลทิศทางที่ดีอยู่นะครับเรื่องของชีวิตความรักนะครับเรื่องของการที่หน้าที่การงานครับหน้าที่การงานดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์ส่งผลทิศทางที่ดีครับขอให้ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาตำแหน่งนี้และดาวเสาร์ย้ายเข้ามาหน้าที่การงานของท่านมีการเปลี่ยนแปลงได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานส่งผลทิศทางดีแน่นอนครับส่วนเรื่องของลาภะช่วงลาภช่วงนี้นะครับเหนื่อยครับเรื่องของลาภะโชคลาภการเงินการทองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะไม่ส่งผลให้คุณให้โชคให้ลาภเท่าที่ควรนะครับซื้อแถวแต่น้อยนะครับนี่คือสมาชิกท่านที่เกิดราศีมังกรครับราศีต่อไปคือราศีกุมครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีกุมราศีกุมดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์และดาว ราหูครับส่งผลอิทธิพลของท่านดวงชะตาชีวิตช่วงท่านท่านสมาชิกที่เกิดราศีกุมช่วงนี้เรื่องสุขภาพก็ถือว่ายังทรงตัวดีอยู่ครับเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองเกี่ยวกับโชคลาภมาจากโชคมีโชคมีลาภการเงินการทองผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับอ่าหน้าที่การงานการเงินได้จากหน้าที่การงานดาวอังคารอยู่ในเงินของกรรมะนะครับได้จากหน้าที่การงานมากกว่านะครับเรื่องของการเงินครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวชีวิตความรักก็ยังดีอยู่นะครับก็ยังสดใสดีอยู่ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับคือยังส่งผลให้ท่านดวงชะตาเจ้าของดวงชะตาชีวิตที่ลัคนาเกิดราศีกุมก็ดีระดับหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่ถึงที่ดีมากนะครับส่วนราศีต่อไปครับท่านสมาชิกที่เกิดราศีมีนครับสมาชิกท่านที่เกิดราศีมีน ดาวเจ้าเรือนราศีมีนก็คือดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของกัมมะดาวอังคารโคจรเข้ามาทับดาวกุมทรัพย์เข้ามาทับลัคนาเกิดถือว่าช่วงนี้นะครับดาวจันทร์โคจรตกกุมทรัพย์นะครับช่วงนี้คนที่เกิดราศีมีนเป็นดวงที่สดใสราบรื่นดีที่สุดนะครับดาวที่เล็งลัคนาเกิดท่านอยู่คือดาวพุธและดาวศุกร์นะครับดาวสองดวงนี้ส่งผลอิทธิพลการทำธุรกิจก็ตามครับการ ทำอาชีพหน้าที่การงานก็ตามงานด้านศิลปะการแสดงการแสดงการบันเทิงทุกแขนงนะครับในช่วงนี้ช่วงเป็นช่วงที่ท่านได้ผลประโยชน์จากอาชีพหน้าที่การงานหลังจากที่ drop ไประยะหนึ่งนะครับ drop ไประยะหนึ่งเนื่องจากสภาวะเหตุการณ์โรคโควิดระบาดก็มีงานมีการระงับไปในช่วงนี้ครับปลายปีครับช่วงลอยกระทงนะครับจะส่งผลอิทธิพลให้ท่านของท่านที่เกิดราศีราศีมีนส่งผลอิทธิพลดีมากครับถ้าท่านทำธุรกิจด้านการค้าการขายนะครับการค้าการขายขายของที่ระลึกขายของต่างในงาน ในงานที่ คนชนเยอะๆก็จะส่งผลให้ทิศทางดีหรือว่าท่านที่เป็นอาชีพรับอาชีพด้านงานศิลปะการบันเทิงการแสดงงานร้องรำทำเพลงทุกอย่างครับส่งผลอิทธิพลให้ท่านได้รับโชครับลาภการเงินการทองสภาพคล่องดีมากนะครับณวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสรุปโดยทั่วไปนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีที่ส่งผลอิทธิพลให้ท่านได้โชคได้ลาภณวันที่สามสิบเอ็ดก็ส่งผลดีกับบางคนบางท่านท่านนะครับถ้าถ้าบางคนบางท่านวันที่ส่งผลไม่ดีกับดวงชะตาชีวิตก็จะส่งผลให้ท่านได้รับน้อยครับบางท่านก็อาจจะมีโชคมากในวันนั้นๆนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ดวงรายวัน ในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตในวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรผมก็วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางแล้วนะครับส่วนตัวเลขเด่นนำโชคนะครับตามราศีเกิดของแต่ละท่านแต่ละท่านผมก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้แล้วครับก็มารอติดตาม ดูกันในวันที่หนึ่งนะครับวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางว่าดวงชะตาชีวิตไหนบ้างน่าจะมีโชคมีลาภถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคลาภใหญ่ๆกันบ้างนะครับก็รอติดตามในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน มีความโชคดีทุกท่านนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนก็ชอบแนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตประจำวันในแต่ละวันแต่ละวันผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ตามลัคนาเกิดทั้งสิบสองราศีให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิตประจำวัน ในวันแต่ละวันจะมีโชคมีลาภงานอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่จะสำเร็จหรือไม่ก็มารอดูในวันนั้นๆนะครับผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกได้ติดตามรับชมทุกๆวันนะครับสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับโชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ